ความจริงศีลเนี่ย มันเป็นของจำเป็นของทุกคนและทุกคนต้องปฏิบัติต้องมี ศีลนั้นทุกคนมีมาแล้ว มีมาตั้งแต่เกิด ไม่ใช่ว่าจะต้องมาเอาจากพระ หรือไม่ใช่ศีลนั้นอยู่ที่วัด หรือศีลนั้นต้องมาขอพระถึงจะมี ไม่ใช่ เป็นของมีอยู่แล้วตั้งแต่เกิด ทุกคนเกิดมามีศีลด้วยกันทุกคน เพราะศีลนั้นแปลว่าปกติ ของทุกอย่างมีปกติของมัน ยกตัวอย่างธาตุสีดินน้ำลมไฟ ดินก็มีปกติของดิน ปกติของดินก็คือแข็งแข็ง ถ้าไม่แข็งก็ไม่ใช่ดิน ไม่ใช่เป็นอะไรก็เป็นเรนเป็นตมเป็นอะไรเพราะว่ามีสิ่งอื่นมาปน ทำให้ดินนั้นเสียสภาพความเป็นจริงของตนไปเสียปกติของตนไป ไฟนั้นต้องร้อน ถ้าไม่ใช่ร้อนไม่ใช่ไฟ ถ้าเป็นแสงแดงๆอย่างที่เด็กเล่นเหมือนกับไฟไม่ใช่ไฟ เพราะว่ามันไม่ร้อน ดังนี้เป็นต้นทุกอย่างมีปกติ คนเราเกิดมานั้นย่อมมีปกติของคนเราทุกคน ปกตินั้นชื่อว่าเรียกว่าศีล ทุกคนมีศีลด้วยกันอย่างนั้นไม่ใช่ว่าต้องไปขอกับพระ ให้เราเข้าใจผิดว่าต้องไปขอศีลกับพระ ใครจะรักษาศีลต้องไปขอกับพระ มันให้กันไม่ได้ แนะนำกันได้บอกกันได้แต่ให้กันไม่ได้ แต่ที่มาขอศีลนั้นมันเป็นธรรมเนียมเป็นประเพณีในหลักปฏิบัติ มาปฏิญาณกับพระว่าจะรักษาศีลไว้ให้ได้ จะรักษาสิ่งที่ตัวมีไว้ให้ได้ ที่พูดว่าศีลมีอยู่แล้วตั้งแต่เกิด ก็เพราะว่าศีลนั้นเป็นปกติของความเป็นคนความเป็นมนุษย์ ทุกคนมีกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าทรง ตรัสว่าให้รักษาศีล สิ่งที่เราจะต้องรักษานั้นคือสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ไม่ใช่ต้องไปขวนขวายหาศีลที่ไหน รักษาศีลไว้ให้ได้ รักษาศีลที่เรามีนี้ไว้ให้ได้ อย่าให้เสียหาย ปกติของคน ที่กำหนดไว้ว่า5อย่างก็คือศีลห้า ไม่เบียดเบียนกันทางชีวิตร่างกาย ตลอดจนถึงทำร้ายกันจนเสียชีวิต นั่นเป็นปกติของคน ลองนึกดูว่าถ้าเราเบียดเบียนกัน นั่งอยู่ด้วยกันดีๆแล้วก็ตบกันตีกัน ทำร้ายกันเนี่ยผิดปกติของคนไหม ผิดปกติ ผิดปกตินั่นก็คือผิดศีล